พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำมันม่วงไส้ขนมกันค่ะ มันม่วงกวนสูตรนี้นะคะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็กวนง่าย แล้วก็ปั้นเอาไปปั้นเป็นไส้ขนมง่ายมากเลยค่ะ แล้วมีส่วนผสมแค่ห้าอย่างเท่านั้นเองนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเราก็หั่นมันม่วงให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จะได้บดง่ายนะคะ แล้วก็สุกง่ายด้วยค่ะ หลังจากหั่นมันม่วงเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามันม่วงไปนึ่ง ถ้านึ่งโดยใช้ซึ้งธรรมดา ปกติก็ ยี่สิบ นาทีนะคะ แต่อันนี้เป็นเครื่องมันจะใช้ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ พอมันม่วงสุกแล้วเนี่ย ให้เรานำลงกระทะนะคะ แล้วก็บดตอนที่มันม่วงยังร้อนอยู่จะทำให้บดง่ายมากขึ้น ใช้ส้อมธรรมดานี่นะคะ บด บดง่ายมากตอนอุ่นๆอยู่ จากนั้นนำน้ำกะทินะคะ น้ำตาลแล้วก็เกลือเคี่ยวให้น้ำตาลละลาย แต่ไม่ต้องให้เดือดนะคะ เคี่ยวแค่ให้น้ำตาลละลายเฉยๆค่ะ จากนั้นเราจะมาเริ่มกวนแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันไปก่อนเลยนะคะ อันดับแรก กวนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วค่อยๆทยอยใส่กะทินะคะ ถ้าใส่ไปหมดทีเดียวเนี่ย มันจะแห้งยาก ค่อยๆทยอยใส่ทีละนิดทีละนิด แล้วจะทำให้เรากวนได้ไวขึ้น ไม่ต้องรอนานนะคะ แล้วก็ทำให้ขนมไม่แฉะ ไส้แห้งง่ายขึ้น กวนค่ะ กวนวนไป กวนด้วยไฟต่ำนะคะ ไม่งั้นจะทำให้ขนมไหม้ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามันพร้อมแล้ว เราก็ใช้นิ้วมือเนี่ยค่ะ แตะไปที่ไส้ขนม ถ้าไส้ขนมไม่ติดมือแสดงว่าไส้ของเราพร้อมใช้งานแล้ว อันนี้นะคะไม่ติดมือ พอกวนไส้เสร็จนะคะ เราก็เอาไส้มาผึ่งให้เย็นนะคะ ต้องมาเกลี่ยๆมันจะได้เย็นง่ายขึ้น ผึ่งให้เย็น จากนั้นก็มาปั้นทำขนมได้เลยนะคะ จริงๆแล้วแนะนำให้ทำไส้ทิ้งไว้หนึ่งคืนก่อนที่เราจะอบขนมจริงๆนะคะ สมมุติเราจะทำพรุ่งนี้เราก็ทำคืนนี้เตรียมไว้เลย ติดตามคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า